ฮัลโหล
ยังไม่เห็นมีใครเลย
ยังไม่มีใครแต่ว่ามันอัดแล้ว
ฮะ
มันอัดไว้แล้ว
อ้าวมันอัดคืออะไร
เนี่ย มันคือ Live แล้ว
แต่ยังไม่มีใครดู
คือถ้าสมมติว่า เรากลับมาดูได้อะตั้งแต่เริ่มเลย
อ๋อ กลับมาดูได้ด้วย
ใช่ มันจะเป็นคลิปเหมือนคลิปอะแต่มันแค่สดเฉยๆสวัสดีค่ะ อ่าหนึ่งพัน ร้อยครบห้าพันก่อนค่อยดู ค่อยให้ดูว่าอยู่กับใคร ใส